สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางลาวสตาร์นะคะ แล้วก็ลาว VIP ลาวสตาร์ VIP นะคะ มาแบ่งปันค่ะ ของวันที่ 20 เดือน 7 2564 นะคะ ในคลิปเดียวนะคะ จะมี 3 รอบค่ะ รอบแรกก็จะเป็นลาวสตาร์นะคะ 3:45 ค่ะ รอบที่ 2 ก็จะเป็นลาว VIP นะคะ 3 ทุ่มครึ่งค่ะ แล้วก็รอบที่ 3 ก็จะเป็นลาวสตาร์ VIP นะคะ รอบ 4 ทุ่มค่ะ ในคลิปเดียวจบเลยนะคะ มาสรุปของวันที่ 19 กันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมของวันที่ 20 เนาะ เรามาสรุปของเมื่อวานกันก่อนค่ะ เมื่อวานนะคะ ล่างออกนะคะ 51 ค่ะ รอบแรกเนาะ ตารางกำลังวันของเรามี 5 นะคะ ชุดเด่นนะคะ 5 แต่ว่าแอดเจาะหลุดนะคะ ไม่มีค่ะ บนนะคะออก 688 ตารางกำลังวันมี 8 มี 6 นะคะ ของเรา 8668 ไปอยู่ข้างหน้านะคะ เพื่อนๆจะออก 88 เนาะ อันนี้หลุดนะคะ รอบแรกค่ะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ส่วนรอบที่ 2 นะคะ ลาว VIP รอบ 3 ทุ่มครึ่งค่ะ 98 ล่างนะคะ ตารางกำลังวันมี 9 ค่ะ มี 8 นะคะ แล้วก็เจาะเข้า 89 นะคะ ตัวที่เน้นให้ด้วยค่ะ 89 ตัวกลับนะคะ ตัวที่เน้นให้ด้วยเนาะ ส่วนบนนะคะออก 896 896 ตารางกำลังวันมี 9 มี 8 มี 6 นะคะ ให้ 96 นะคะ เจาะเข้า 9669 ค่ะ ตัวที่เน้นให้ด้วยนะคะ ลาว VIP นะคะ เข้าบนเข้าล่างค่ะ 2 รอบเลยนะคะเพื่อนๆส่วนรอบที่ 3 นะคะ ลาวสตาร์ VIP ค่ะ 36 ล่าง ตารางกำลังวันมี 6 นะคะ เจาะเข้า 36 ตรงๆค่ะ 204 บน ตารางกำลังวันมี 4 นะคะ มี 0 ค่ะ เจาะเข้า 40 นะคะ เข้าบนเข้าล่างนะคะ สรุปแล้วนะคะ ลาวสตาร์รอบแรกหลุดนะคะส่วนลาว VIP เข้าบนเข้าล่างนะคะแล้วก็ลาวสตาร์ VIP ก็เข้าบนเข้าล่างค่ะ ยินดีกับผู้ที่โชคดีด้วยนะคะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางของวันที่ 20 นะคะฟังคำเตือนก่อนค่ะคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดโปรดชมเพื่อความบันเทิงนะคะแนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างค่ะเป็นเรื่องปกตินะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งนะคะ มาตามต่อของวันที่ 20 กันเลยจ้า ของวันที่ 20 เดือน 7 2564 นะคะจะมีลาวสตาร์ ลาวสตาร์ VIP ลาวสตาร์ VIP นะคะ2ตัวบนล่างค่ะ ตารางกำลังวันนะคะวันนี้มี 5 9 3 8 7 1 6 4 นะคะใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดเจาะให้จับคู่ให้ก็ลองจับคู่ในตารางกำลังวันได้เลยนะคะ ส่วนตัวเด่นนะคะวันนี้แอดเด่น 5 เด่น 9 เด่น 3 นะคะตัวรองก็จะเป็น 4 วิ่งรูดนะคะ ส่วนเด่นสุดนะคะจะเป็น 5 กับ 9 นะคะสายวิ่งสายรูดนำไปวิ่งไปรูดได้เลยจ้า ตัวเจาะนะคะก็จะมี 93 94 95 92 98 นะคะ 15 17 25 35 แล้วก็ 45 นะคะ 28 81 79 68 83 แล้วก็ 57 นะคะ ส่วนขีดเส้นใต้สีแดงก็คือตัวที่แอดเน้นให้นะคะ ชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี 56 36 64 47 41 แล้วก็ 85 นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ อันนี้คือแอดชอบเป็นพิเศษนะคะก็จะมี 84 กับ 34 นะคะ ถ้าใครชอบก็จดไว้แคปไว้ค่ะไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ ไม่ต้องตามทุกตัวนะคะเลือกตัวที่ตัวเองชื่นชอบเนาะ ก็นำไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะคะว่า ตัวไหนน่าจะ มานะคะ แต่วันนี้แอดชอบนะคะ เด่น 5 กับเด่น 9 เลยค่ะ ชอบ 9 กับ 5 มากค่ะเพื่อนๆจ้า ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ